อ่ะโอเคครับทุกท่านครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่YouTube Channel ของผู้พันก๊อบครับแต่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะ อันดับแรกเลยนะครับต้องขออภัยสำหรับเมื่อวานก่อนทุกท่านครับ โอ้โหผมลืม5 โมง <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม กันที่วิดีโอนี้เลยนะครับนะเกมรอบนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเมื่อกี้ทำรอบแรกเดี๋ยวไปดูในกลุ่มก่อนครับ นี่ในกลุ่มลุงสองพาเพลินแจ้งมานะครับมีใบสาวถ้ำนะ ก็มีคนขอมาด้วยนะครับรู้สึกว่าจะ 2-3 วันที่แล้วอะ ขอให้เล่นสาวถ้ำให้ดูหน่อยนี่ก็ประมาณนี้เฮ้ยนายอำเภอก็น่าเล่นนะเกมของค่ายแพ็กเมติกอะ นี่ครับ รีวิวในกลุ่มก็จะประมาณนี้ ดูเลย นี่นะครับ สมาชิกก็ประมาณ 8,000 รู้สึกเมื่อก่อนเมื่อวันก่อนเช็คไปล่าสุด 8,200 นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เข้าไปดูเลย นะ ก็นี่ครับเห็นไหมใครอยากเข้ากลุ่มไปดูก็เป็นแรก ไม่แนะนำให้เล่นหรือตามๆและชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ใครที่ อยากจะ ทำกิจกรรมก็คอมเมนต์คลิปนี้แล้วกัน นะ ขอโทษทีเพื่อนสำหรับเมื่อวาน แม่งไม่ทำคลิปให้เขามาคอมเมนต์กัน <laughs> ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวเราไป เบ็ดไหนดีเอ่ย อุ้ย 2,000 เฮ้ยแต่ซื้อทีเดียวมันก็น่าเกลียดเกินไปเนาะ เดี๋ยวพอแตกมาจะหาว่าเราเทพ พอโดนเด็กขึ้นมาจะหาว่าเรากาก นะครับไป10แล้วกันนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ 2,500 นี่ถือว่า เยอะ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 ทุนโอ้ย เป็น40เลย เอ้ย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 ทุกคนครับ บิดขี้เกียจหน่อย เช้าเช้า <laughs> อีเหี้ยไม่จ่ายเลยว่ะ อย่าให้บ่นอย่าให้ด่า นะ ไอ้สาวถ้ำ เดี๋ยวโดนเสยตูดเลยมึงคอยดูคอยดู เอ้ยไม่เอาดิอย่าค้าง อุ้ยแม่เลี้ยง3ตัวครับ มากลับไป อุ้ยพอเปลี่ยนเบ็ดแล้วมันคำนวณนะเพื่อน โอ้640 สลับไปนะครับ bet อะไรก็สามารถกดสลับได้นะ ไม่มีใครว่านะครับบางคน เห็นผมเล่น bet 40แตกก็ค้าง bet 40อยู่นั่นนะครับบางทีมันก็ไม่ใช่นะต้องมาปรับใช้เอานะครับบางคนไม่ปรับใช้ก็เดือดร้อนได้เหมือนกันนะลูก10มา โอเคหน่อย โอ้โหไม่ตก มาเลย243 บาท มา bet 40ต่อครับสลับอุ้ย อุ้ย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  scatter อุ้ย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 โอ้โหลูก10มาช่วงเนี้ย เฮ้ยโอ้โหได้ครับเข้าฟรีสปินไป bet 40มึงโดนแน่สาวทำมึงโดนหวดแน่วันเนี้ย เอาดิกูจะหวดให้แตกเลยทุกคนครับ <laughs> ปัง พระเจ้าไม่มีคำนวณเลย ตอนนี้ได้อยู่20 บาทครับ เฮียไม่คำนวณจริงๆด้วย หมุนสุดท้ายมา 10K อะไรก็ได้ ได้10มาครับ สวย อย่างได้อยู่ โอ้โห แม่ บางทีมันก็น่าด่าเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหได้นิดเดียวครับได้นิดเดียวเบ็ด40นะได้400นี่ถือว่าน้อยมากนะครับโอ้ยหน้าม่วง960สวยดอกนี้ ยังไง วิ่งไปก่อน5,000แล้ววะ1 เท่าแล้ว ธรรมดานะทุกคนครับ เมื่อคืนดูบอลไทยนอนดึกหน่อย อุ้ยอุ้ยอะ อุ้ยต่อซื้อ5,000หมดพอดีเลยนะ ต้อง40ว่ะ50ไม่จ่ายเลยดูดิ ไปครับซื้อบ้าง สักตัวอีกสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่ง ให้ได้สัก5 ตัว โอ้โหไม่ได้ครับ มา ปรับดอกเลขลูก10ไปก่อน ลูกเขียวลูกเขียวได้ลูกเขียวต่อเนื่องครับ ได้เกมาเต็มแผงสวยๆหน่อย วายสองแถวมา640ไหล ไม่ไหล 1,328 บาทครับ โอ้ยมาดีสวยครับ แม่ออกมาเป็นตัวเดิม เฮ้ยรอบนี้ดีขึ้นหน่อย รอบนี้ดีขึ้นหน่อยโอ้เราซื้อกันเนาะไม่ดีได้ไง ซื้อ 2,000 ยังขาดทุนอยู่นะครับ อีก5หมุน อีก5หมุนแตกใน รู้ได้มันตกรู้มันตก โอ้ไปแล้วหนึ่งแถวครับ มาโอ้ยโอ้ยเห็นวายเป็น scatter ซะแล้วนะครับ โอ้แบบนี้ยากเลยครับ เอาแตกในไปก่อนแตกในไปก่อนแตกในสาวถ้ำ <laughs> กูบอกเลยมึงท้อง เอาดิ เอาดิคำนวณหน่อย ไม่สวย10มา สวยครับโอ้โหเปลี่ยนลูกเคเฮ้ยตัวหน้าขอแพงหน่อย ตัวหน้าเต็มแพง 4,968 บาททุกคนครับลูกเคกับลูกเจมาอีก 1,040 บาทโอ้ยตัวเอตัวนึง792 บาททุกคนครับแตกหมื่น โอ้โห โอ้ยดอกนี้ 7,680 บาทครับ แม่ อันนี้มันของฟรีนะ มันแตกในมานะครับเมื่อกี้มาอีก528 บาทครับโอ้โหวิ่งรัวๆ 12,000 แล้ว เขียว ไอเขียวไอแดงกับไอเขียว มา ขนาดลูกเจยังแพงเลยที่ดูคูณ30แล้วนะครับ แมทแบบนี้แมท หมดนั่นแหละนะ แมทนั่นคือปัญหาบ้านผมโอ้ย 1,800 สวยมาอีกลูก10เป็น 1,024 บาททุกคนครับโอ้ย 16,000 แหมสาวตั้ม สาวตั้มโอ้โหนานๆแตกมันทีนะ ผมเล่นสาวตั้มนี่โคตรเกลือเลยนะครับที่จริงอ่ะ วันนี้ถือว่าโชคดีครับ สวยมาคูณ34ไปแล้วตอนนี้อุ้ยคูณ36สิ ไม้หนึ่งหมุนสุดท้าย เออ อาจารย์เดี๋ยวสุดท้ายครับขอลุ้น โอ้ได้ทุกคนครับโอ้โหบวกเพิ่มอีก10หมุน แม่อุ้ยแตกในแตกสองรอบสาวถ้ำโดนแตกในสองรอบไปแล้วทุกคนครับ สวยลูกเจเอาต่อเนื่องเอาต่อเนื่อง <laughs> 8 10มา เค ไม่เคไม่ตกครับเฮ้ย 17,000 แล้วทุกคนมีโอกาส มีโอกาสอีกครั้ง960มา โอ้โห อีก6หมุนครับ โอกาสถึงมีสูงมาก 20,000 โอกาส 20,000 มีสูงมาก ขอแค่คำนวณข้อแหม โอ้โหแบบนี้น่าจะไม่ถึงแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ถึงก็ถือว่าเรา แค่นี้ก็ดีหนักหนาเลยทุกคนครับ <laughs> มา2หมุนกับอีก 1,000 ที่ต้องการครับ ฟาบดอกนี้ลูกเจมา528 บาท โตยหมุนสุดท้ายครับ โอ้โหถึง ทุกคน 20,000 เจเอ้ยเคแตกเป็นวายดอกนี้ได้เลยไหมอุ้ยได้หน้าฟ้า600หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เธอโอ้ my god เธอ เรียบร้อยทุกคนครับ 21,260 บาท ถ้วน รู้จักไหมคำว่าถ้วน เอาดีไปดูยอดด้านนอก โอ้โหนานๆจะแตกสักทีหนึ่งนะครับกับเกมสาวถ้ำนะเห็นไหม 21,200 เอ้ย260 บาทนะครับ โอ้โหโคตรโหด นะเราไปทำกิจกรรมของเราดีกว่านะครับคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เดี๋ยว ลองมาเล่นอีกสักเกมหนึ่งเจอกัน5 โมงนะคลิปถัดไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โหคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยไปเลยครับทุกคนครับสวัสดีครับ